วิงช่างภาพอิสระ ตอนนี้เธอกำลังสนุกกับการเที่ยวทะเลแห่งหนึ่ง ระหว่างที่กำลังนั่งชมวิวทะเลอยู่นั่นเอง ก็ได้มีนายหน้าจัดหาห้องพักมาสอบถามว่ามีที่พักหรือยัง เขาได้อธิบายว่าสถานที่อยู่ในซอยใกล้ๆ สามารถเดินออกมาชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ง่ายๆ ไม่ต้องขับรถออกมา เธอรู้สึกสนใจจึงตามไปดูห้องที่เขาเสนอ เป็นบ้านริมทะเลสองชั้น และดูกว้างขวาง ที่พักสะอาดเธอจึงตอบตกลง และรับกุญแจบ้านพักออกมา คืนแรกวิ่งเก็บข้าวของและหลับไป เพื่อตอนเช้าตรู่จะได้ตื่นมาเก็บรูปวิวสวยๆ และนำมาขายลงสต็อกรูปภาพออนไลน์ของเธอเอง เมื่อกลับมาที่พักก็พบว่านาฬิกาที่เธอถอดทิ้งไว้ในห้องนั้นหายไปแล้ว เธอสังเกตว่าเมื่อใดที่ออกไปจากที่พัก ของส่วนตัวของมีค่าก็มักจะหายไปจากห้องทีละชิ้น เช่น ต่างหู นาฬิกา หรือแม้กระทั่งเงินสดที่เธอวางทิ้งไว้ในห้อง แต่เมื่อไปแจ้งพนักงานให้มาตรวจสอบก็ไม่พบเจอความผิดปกติอะไร ด้วยความสงสัยว่าต้องมีอะไรผิดปกติในห้องแน่ๆ จึงลองตั้งกล้องไว้ภายในห้อง และออกไปเก็บภาพวิวทิวทัศน์ข้างนอกตามเดิม เมื่อเธอกลับมาย้อนดูคลิปที่อัดไว้ กลับพบว่ามีคนออกมาจากกระจกภายในห้องพักของเธอ คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน กลับเป็นนายหน้าห้องพักนี่เอง ที่พักแห่งนี้นั้นดัดแปลงห้องพักเป็นช่อง ไว้ปล้นแขกที่เข้ามาพักในรูปแบบกระจก สามารถเปิดปิดได้ และยังนำบันทึกวิดีโอภาพหลุดของลูกค้าที่เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ไปลงขายในตลาดมืด และแบล็กเมลเพื่อเรียกเงิน วิงค่อยๆดันกระจกและเข้าไปข้างใน ก็พบกับนายหน้าคนนั้นจริงๆ นายหน้าคนนั้นตกใจที่รู้ว่าเขาโดนจับได้ซะแล้ว เลยพยายามจะทำร้ายวิงเพื่อปกปิดเรื่องทั้งหมดนี้ แต่นายหน้าก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อวิงได้หยิบคัตเตอร์ และค่อยๆกรีดไปที่ใบหน้าของเธอ พร้อมกันนั้น ใบหน้าของเขากลับมีรอยแผลตามรอยที่วิงกรีดไปเหมือนกันพอดี วิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาให้นายหน้าบอกรหัสเครือข่ายของตัวเองมาทั้งหมด พร้อมกับกรีดไปที่ใบหน้าของตัวเองอีกครั้ง เขากรีดร้องโหยหวนด้วยความกลัวและรีบบอกทันที วิงนั้นไม่ใช่แขกธรรมดา เธอคือแม่มดที่มีพลังสาปแช่ง เมื่อกรีดไปตามเรือนร่างของตัวเองแล้วมองตา คนที่สาปก็จะเกิดผลกระทบด้วย เธอได้ภารกิจมาเพื่อกำจัดเขาโดยตรง เพราะเจ้าของที่พักเป็นคนร่ำรวย แค่มีเงินกฎหมายก็เป็นได้แค่ตัวหนังสือสำหรับเขา วิงได้ทำการลบหลักฐานข้อมูลวิดีโอต่างๆ ที่นายหน้าปลอมๆ หรือเจ้าของที่พักนี้เองได้ทำไว้ทั้งหมด เขาได้ร้องขอให้วิงไว้ชีวิตเขาและปล่อยตัวเขาไป เขายอมทำทุกอย่างและยังเสนอเงินเป็นจำนวนมากให้กับวิงอีกด้วย วิงหยิบกล้องที่พกติดตัวตลอดขึ้นมาพร้อมสั่งให้เขาโพสท่าถ่ายรูป เมื่อเสียงกดชัตเตอร์ดังขึ้น ทันใดนั้นเองร่างกายของชายคนนั้นก็ได้ลุกไหม้และแหลกสลายไปอย่างไร้ร่องรอย วิงหยิบมือถือขึ้นมาคุยกับใครสักคน ภารกิจเคลียร์ กล้องที่เธอให้มาใช้ดีนะ แน่นอนเชื่อมือฉันได้อยู่แล้ว ตอนนี้สินทรัพย์ทุกอย่างของมันโดนเปลี่ยนเป็นของเธอเรียบร้อย ขอให้สนุกกับของขวัญชิ้นนี้นะ เมื่อวิงทำภารกิจของเธอสำเร็จ และรายงานผลงานของเธอเรียบร้อย ที่พักแห่งนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเธอยังได้รางวัลครอบครองผืนดินแถบนี้อีกตลอดไป